มาพี่น้องมา เอ้ยอันนี้ซอยจุพี่น้องอันนี้ก้อย เจียวเพีย ย่างน้องมน ต้มพี่น้องมาสวัสดีครับพี่น้องมา สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีครับสบายดีครับผม
มา แค่ออมสินซื้อเนื้อ สองร้อยห้าสิบบาท อ๋อตับเพียงขึ้นหลายๆเถอะ
เออแล้วพิเศษ
มาดังไฟในเด้อนี่ต้มเพียต้มเพิ่ม แก๊สเบิดมาแรงยังไปเปลี่ยน ออกไปยามใดก็ลืมยามนั้น
เพราะว่า ที่ผมชอบกินตับ ขอตับได้ไหมตับไก่นะครับ สู้พี่น้องไง
นี่สิ
หลายๆอยู่ดิ เบิ่งกันแค่หน้ารวด อืม เป็นไงยอดเลยไหม นี่ก็สุดยอด อืม คุณจัดให้เลย
ไปต้ม ต้มเพีย แดดแท้ๆมันนี่ก็ได้ อ่อนเด้
กินข้าวนะ มาช่วยแกะหน่อยต่อไป
ได้ซื้อเลขเมื่อวานนี่เลขลาว ซื้อกันอยู่บ่เนาะคอยบอกคุณหาศูนย์เนาะ มันออกเลขล่างหาศูนย์เนาะ คอยน่ะบ่ได้ถือดอก เลขล่าง คนละล่าง ทางลาวเขาล่างข้างหน้า
ใช่ไหม
ไม่ยังนี่เนาะ
เอ้าเครื่องปรุงไงอันนี้ก็ใส่พริกใส่แจ่ว หยิบเลย
กินลูกกิน
หนังไปเป็นวันพี่น้อง เป็นยังอีกเลย
เจ็บมือ เจ็บอย่างกัดมือเจ้าของ ฮะ ขาเป็นอะไร ไม่มีนี่
อยากทำยังแตงวัดนะ
อืม เสร็จอะไรนี่สิก้อย อ้าวลืมใบมะกรูดให้กินแล้วเนาะ
กาเครื่องลาบ เครื่องก้อยนะเครื่อง
กูเบื่อใบมะกรูดเลย
อันเนื้อน่ะลาบ ลาบแบบซอยต้นน้อยๆแต่ว่าเครื่องในก็ดีซอยจุ แล้วก็ต้มเพี้ย
โอ้แต่มันมันลายอย่างลายแนวเดี๋ยวเนาะ
ทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทำให้พี่น้องสนุกสนานนะครับ แต่ถ้าพี่กินจริงพี่ย่างสองตอนพี่ก็อิ่มแล้ว แต่นี่มันทำคลิป เราก็อยากให้พี่น้องดูหลายๆเมนู อยากให้พี่น้องได้รับความสนุกสนานเฮฮา
แต่เนื้อกินแต่เส้น
โอ้โห ขนาด เป็นยังเจ้า
แดงน้อยเอ้ย แล้วมันบ่แม่นบักแดงน้อย คันแท เขาคือขายถูกครับ
หือ
ทำไมเขาขายถูกจังสองร้อยห้าสิบ
มันเป็นร้านประจำของพ่อ พ่อเป็นพันธมิตรกับเพิ่น
เหรอ
อืม แม่ไม่สังเกตตับเหรอ สังเกตคันเทนาไหม
เอาพี่น้อง วันนี้ผัวเมียก็ ผัวก็ ดังไฟ ดังไฟแล้วก็มานั่งเบิ่งเพิ่นซอยแล้วก็คุยกันไป เพิ่นก็ว่าป๊าดตับเจ้าคือได้หลายแท้ ตับเจ้า มันสดอยู่บ่เพิ่นเว้าหยอก เอาว่าก็สดนั่นแหล้วเบิ่งลูกข้อยก็ได้พี่น้อง สดๆได้แล้วแนวมันเขาเจ้าขายตอนนี้เพิ่นก็บรรยายว่า นางมนต์ก็ว่าตับเจ้ามันก็ใหม่อยู่แต่มันคือมีเลียด <laughs> เพิ่นเลยว่าเอากันอยากกินหลายก็เอาเอาเลียดอันอยู่มือข่อยเนี่ยเอาเพิ่นว่านะ ตับมันสดอยู่พี่น้องเพราะว่าร้านของเพิ่นน่ะมันขายในห้องแอร์อย่างดีเด้ มันเป็นร้านขายเนื้อแบบแบบติดกระจกของแอร์อย่างดีของเราโอ้สะอาดสะอ้าน แล้วก็บอกซื้อมาเนี่ยบ่ต้องล้างเลยพี่น้องมันสิคาวเพราะว่าอยู่ในหั้นมัน มาตรฐานของเพิ่นมันจะสะอาดอยู่แล้วนะร้านคันสิเว้าก็ วี ไอ พี พู้นน่ะไป ข้อยว่าสิไปซื้อเสือร้องไห้ บัดนี้ข้อยไปบ่ทันเพิ่นว่าคันอยากได้ต้องโทรมาสั่งมาจอง อืมสาวมนต์มันก็ว่าเจ้าได้ตับหลายเนาะเทิงดังไฟนำย่างไปย่างมาแล้วก็มาเบิ่งเพิ่นซอยพี่น้อง ซี้นงามงามเดะ ว่าไปซื้อมา สองร้อยห้าสิบบาท ได้บักหลายในตอนนี้เพิ่นก็ว่าเอาดังไฟข้อยแหน่เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็เป็นคนซอยคนหยังไปเทิงซอยจุแล้วเพิ่นก็ใส่ข้อยไปเอาปลาดงปลาแดกมาให้เพิ่น อืมแล้วก็กระดาษมาไว้เพิ่นเช็ดออกเช็ดมือนะพี่น้อง ส่วนข้อยดังไฟอยู่ทางหลังแต่ข้อยบ่ได้ถ่าย ให้แม่โคมนเป็นคนนั่นพาพี่น้องซอยเฮ็ด ก้อยเฮ็ดซอยจุแล้วก็เฮ็ดต้มสดพร้อมพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ เห็นตับมันงามเพิ่นก็บอกข้อยว่าเอ้ามาซิมมึงดูเจ้ามาซิมมึงดูตับเจ้านี่เพิ่นว่า
แบบเพิ่นเอาโค้งมาเลยขาสดๆมาก มันสดเข้าใจป่ะแม่
ข้อยอยากให้เจ้าซีมมึงตับ ซีมไม่ค่อยแน่
อืม มาเขาจะซิม โอเค
เอาไปล้างแม่นี่พักนี่
นะ
นี่นี่ล้างใส่ถาดเลยมา
อืม
เอาในถาด ก็สิกินก็สิไม่ยิบกินอะไรก็สิเศร้าเห็ดแล้วได้บาทนี่
อืมมาดึงบอกไข่ บอกไอ้ไข่ซิมพี่น้อง มันแบบซิมแล้วมันให้ข่อยไปเลย ก็เกี่ยวเนี่ยแหละ
ไม่ต้องไปเผาเขาไม่ต้องไปเผาหม้อสีดำแม่ใส่ขยะเอา
ไม่มัน มันยังไม่ติด
ไปสิแหละพี่น้องอยู่กับเราค่ะมือ เฮ็ดคลิปซื่อเฮ็ดคลิปซื่อๆแล้วว่าน้ำกันนะคะบ่ได้เฮ็ดคลิปไปอยู่ไผอยู่มันมืดมือของบ่ว่าน้ำคาดเว้าน้ำเขาบอกเลย
ว่าเอาว่าเอาหนาผัวเลยเด้ออย่าเอาหนาผัวเลยเด้อ
เขาเบื่อ เบื่อเราเขาเบื่อเขาเบื่อ แม่ยัง
ว่าเอาหนาผัวเลยเด้อ อย่าบอกเอาหนาผัวเลยเด้อ
เบื่อพี่น้องเบื่อเบื่อเบื่อ
อันหลังแล้วว่าเพื่อนโลด
ว่าพูดอะไร อ๋อ
มันที่เป็นนิสัยหรือสันดานเลย
สันดานกูนี่แหละมีปัญหาบอก
ที่เป็นสันดานกับว่าโลด
มือกูเป็นยังคือซ้ำนี่กูคือบ่ฮู้จักป้า โธ่ ไปหาอะไรเมื่อวานมือจนซ้ำจริง ก็ว่าอยู่คือมีความรู้สึกเจ็บเจ็บเขียวปื้อๆเลยพี่น้องเห็นป่ะนี่
เฮ้ยคนบาปมันสั่นเลย มันเนี่ยสร้างมาเลย คนบาปเนาะพี่น้อง
แม่ยังคนบาป
กันนี่นะมือซ้ำบูจัก
สรุปแล้วมันเป็นอะไร
แสดงว่าน้ำ เข้าในกระติกกันนี่ แสดงว่าน้ำเข้ากระติก
เอาอบเลยเนื้อคอยนะ
เดี๋ยวพอให้เป็นขั้นเป็นตอนไปก่อนเอาไว้ก่อนอบก่อน
ช่างแมงวันนี่เบื่อได้พี่น้องก็เบื่อ มันนี่จะเป็นอารมณ์บดี เห็ดน้ำจมน้ำ
ซื้อเลขว่าถือบ่
มันเกี่ยวกันเบิดหั่นน่ะ
อืมเดี๋ยวก่อนใส่เสื้อดอกว่า สาวมนไม่รู้เป็นอะไรวันนี้ทำกับข้าวไปด้วยแล้วก็บ่นไปด้วยทุกเรื่องทุกราว
ลืมมัน ซื้อใบมะกรูดนะแม่ย่านะลืมครับ ได้เลยบี
ดีกว่ามันได้มาดูเดี๋ยวเขาเอา
บีขวดเขาเบิดแล้วสบ
ยังอยู่ในตู้เย็น พอดังไฟจะให้ติดก่อน มันซุ่มนะ มันต้องอาศัยโฟมออก
ไปเปลี่ยนแก๊สได้ลำบาก
เออ ใช้ไปก่อน มันต้องมีวัตถุไวไฟ ติดบัน
คอยไปเอาแล้วไม่คอย กดบีนะ คอยจะก้อยเนื้อนี่
เรียกซื้อมาไว้ ซอยเนื้อเขาแน่ซอยจุพอน้ำจังเลย นี่ให้มันติดก่อน เป็นนี้ก่อน ขนาดว่าเขาเฮ็ดที่ข้างนอกเลยยังควรแต่ว่าก็จะเฮ็ดในห้องครัวเนาะ อืม
ซอยตอนน้อยๆก็ได้ปักใหญ่
อืม
เอาซิมมึงดู
อืมแล้วซอยจุ ไป อืม
ไม่พออะไรคะ
เข้มนะพอแล้ว ใช้บีจังหน่อย
อันนั้นเฮ็ดยังไงนั่นคุณนุ่น
ทำแจ่ว ป้าหมอคอยดำเลย
เออดำก็ยังขัดออก
แจ่วพี่น้อง
กล่องมันนี่ที่ต้มเพี้ย
มัน
ผมบอกเราทำไม ที่พอ
เอาที่กอง นี่ จุจุ ซอยจุพี่น้องจ้า มาพ่อมา
ต้มน้ำ
กินกับกองจะกองยังมันมีเมียให้กองเลย
อืม
เอา
อืมพ่อ
มามาขอที่เห็ดให้ไม่เข้า
เออ โอ้เฮ็ดแก้วก่อนเนาะแก้วเฮ็ดแล้วเนาะ
เห็ดแล้ว
อืมข้าวกินใส่ เลยสดน้ำนี่ อันบ่มีสดมีต้มมันแบบนั้น เอ็นนัวการไว้เฮ็ดกินน้ำมัน น้ำมันน้ำมันกินข้าวก็ไข่ดีเลยพี่น้องเลย พอสดน้ำมันก็คือเน้นสดน้ำ พอเนื้อเขากินได้หนีหรอก แมงวันพี่น้องพอถูกออกไป แม่นั่นรถผู้ใดเนี่ย อย่ามาเก็บค่าไฟ
เออพัด
ย่างครับ ไม่ย่างหน่อยคือเดี๋ยวยิ้มบ่
โอ้สำนี่ละกินผู้เดียว
อ๋อ แซ่บคนนี้แหละพี่น้อง ให้แบบนี้แหละแซ่บ มาพี่น้องมา เอ้ยอันนี้ซอยจุพี่น้องอันนี้ก้อย เจียวเพีย ย่างน้องมน ต้มพี่น้องมาผักเข้าเนี่ยเก็บในสวนนี่แหละกับซื้อแกงมาจัดกันเลยพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องมา
มาเลย
เอาเลยนะโอ้วางขอบโคกกันนี้เลยพี่น้อง
จุเนี่ยอย่าจุ่มยอดตักขึ้นมาเลยค่ะแต่เอาจุ่ม
โอเค เอามาอู้ตักกันใส่หมดเลยนะ
มา
แซ่บนั่นเลย
ขมขนาด โคตรขมเนาะ
ยังไงก่อนเจ้าไอ้ก่อนเห็นยังไงก่อน อืมเห็นแบบนี้
เป็นที่
น่าขอคำขอบที่เหลือไว้เลย อืมจังนะ อืม น้องเอ้ย กินแซ่บๆหัวใหญ่พี่น้องกินน้ำ เครื่องในก็ได้หลายเด้ร้านเรา มาเรียนใส่ของ
ซักที่นอนมาล้าง
อืม เป็นแกงป่านเนาะ
คนจุ
จุ่มไว้เลย
ปึ๊กปึ๊ก อืม ปักกันมากก็ก็ เนี่ยใส่ก็ฮูบเออ
อืม
อืม
เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ขี่เครื่องบิน ถามเพื่อนจะพาไปเที่ยวซ้ายเนาะพี่น้องเลย
เอาเลยเบาลี
อืมนี่เหรอ เมืองมันเจริญเจริญ จะพาเขาไปขี่ยามไหน
เล็กๆก่อน เล็กๆป้าเขียว บอกถือเลขอยู่เฉยๆมันแพง
ยากไปกินครับ
ไปบาทในที่บินไปภูเก็ตพุ่น
เอา เอาคือว่าขวดนี่กิน
บอกได้ก็ไม่ยาก
แช่น้ำเหรอ อันนี้ไม่อยากเด้เนี่ย
ชอบชอบให้มากิน อืม
อืม
เป็นกินน่ะ
น้ำอิ่มไว้แม่นส่วนน้ำ แต่เขาก็ยัง เนี่ยนะนี่พี่น้อง อืม นี่เรียกกันนะ สุดยอดนี่เลยเนาะ อืม
โดนสกัดโดนสกัด
อืม
มันจะไปใส่ดีมันเลยขมนะ
ผมแต่ว่า แม่มันบ่อยมีบันไดเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่มันถือคอยสกัดมันอ่ะ
อืม เออมีแมงวันที่มันกินข้าวทั้งบ่ายเนาะ อืม
อิ่มไปละ
อืม
พี่น้องเอ้ย
อืมประมาณนี้ ไปนะ รวมติดอันนี้รวมมิตร อืมอืม อืม ครับ อืม ไปซื้อเกียร์อยู่ข้างจีนเจ้า แล้วที่อื่นๆยาก อันนี้มัน อืม อิ่มน้อยแม่ไป
อืม
ทำได้ไหมเนาะ อืม ที่มีหินเนาะ เอาพี่น้องครับกินยาก่อนเด้อครับ ก่อนไม่กินหนาววันนี้ครับ